สวัสดีค่ะ ช่างพิชัยทำอะไรวันนี้
เก็บของ
เก็บของ
เครื่องมือออกจากรถ
เก็บเครื่องมือออกจากรถ
เมื่อวานไปทำในตลาดมา
วันนี้หยุด งานเสร็จแล้วใช่ไหม
งานเสร็จไป
งานเสร็จแล้ว
แก๊สลงมา เสร็จไปงานอยู่
มีงานอยู่วันนี้ไปเดินไป ติดไฟให้เขาใช่ไหม
ใส่ไฟ
อ๋อ ไปเดินสายไฟใช่ไหม
ทำใส่ไฟ
อันนี้นะคะ บ้านคุณพิชัย มีแต่เครื่องมือนะคะ ช่างพิชัย วันนี้ไปเดินสายไฟนะคะ งานเสร็จเมื่อวานแล้ว เอาเครื่องมือมาเก็บ เก็บเครื่องมือใช่ไหม
เก็บเครื่องมือก่อน
เก็บเครื่องมือก่อน <laughs> เครื่องมือเยอะ เครื่องมือเต็มรถเลยป๊าด เอาเมื่อวานไม่ให้คนงานมา มันมืดใช่ไหม
มืดแล้ว
มืดแล้วนะคะ
เย็นแล้วเสียโห
มาดูช่างพิชัยเก็บเครื่องมือนะคะทุกท่าน เอาเครื่องมือลงจากรถ
เวลาเก็บกวาดเลย
ไม่ต้องเก็บมันหรอก ไม่ต้องเก็บมันหรอก
สารพัด
พี่เล็กให้กำลังใจคือเก้านะคะทุกท่านจ๋า อย่าว่าพี่เล็กเด้อ <laughs> เป็นคนให้กำลังใจก็พอนะ เป็นคนให้กำลังใจช่างพิชัยก็พอ แค่นี้ช่างพิชัยก็บอกพอละ พอละ
ของหนัก
ไม่ต้องช่วยทำงาน มีแต่ของหนักๆใช่ไหมคะเอาลงหมดเลยเหรอ
ๆลงนู่น
อ๋อ แก๊สลม โอ้แก๊สยังเหลือเยอะอยู่นี่พอเนาะ ใช้ไปนิดเดียว
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปไว้รื้อหลังคาอีกใช่ไหม ให้กำลังใจพี่ชัยนะคะ ให้กำลังใจนายช่างพี่ชัยนะคะ ให้กำลังใจคือเก้า <laughs> ทำงานไปห้ามบ่น มีหน้าที่ทำงานทำงานไปห้ามบ่น เล็กไชยแฟมิลี่มีหน้าที่ให้กำลังใจไป มันต้องจังสั้น ทำงานไปห้ามบ่น <laughs> ห้ามบ่นนะพ่อนะ ถ้าบ่นเดี๋ยวอด บ่นมากเดี๋ยวอดเนาะ ดูรถเรานะคะ คุ้มเลยนะคะ รถคันนี้เนาะ ขึ้นเหนือล่องใต้ ใต้ก็ไปมาแล้วพ่อเนาะ ไปแม่สายมาหลายรอบแล้วนี่ ไปแม่สายมาหลายรอบแล้วนะคะ รถคันนี้ ลำปางก็หลายรอบนะพ่อเนาะ ลำปางไปลำปางก็ขนเชื้อเห็ดเนาะ เมื่อก่อนนี้พี่เล็กทำเห็ดนะคะ เอาเชื้อเห็ดไปส่งเขาเนาะ เอาก้อนเห็ดไปส่งเขานะคะ ลำปาง สุราษฎร์ด้วยนะพ่อเนาะ ไปสุราษฎร์ เอาก้อนเห็ดไปส่งสุราษฎร์ ก็รถคันนี้แหละ พอไปทางใต้มันจะเจอฝนเนาะ ก้อนเห็ดมันเจอฝนไม่ได้นะ ถ้ามันยังไม่เต็ม ถ้าเชื้อยังไม่เต็มที่ก็เจอฝนไม่ได้เนาะ ก็มาให้กำลังใจช่างพิชัยคือเก่าเนาะ พวกเรามีหน้าที่ให้กำลังใจนะคะ ช่างพิชัยมีหน้าที่ทำงานก็ทำงานไป ห้ามบ่น <laughs> ช่างพิชัยไม่มีปากมีเสียงหรอก ถ้าคางมาทีเดียวแล้วก็จบละ สายลมสายแก๊ส เช้าๆก็เตรียมของเก็บของ แต่วันนี้ช่างพิชัยไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวจะไปเดินสายไฟอยู่
เดินสายไฟ
เดินสายไฟหมู่บ้านใช่ไหมพ่อ โอ้ เดี๋ยวแม่ช่วยเอาลงเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ไม่ไหว
ไม่ไหวมันหนักใช่ไหม <laughs> ช่างพิชัยบอกมันหนักลงไม่ได้ ไม่ให้เมียเอาลง เดี๋ยวช่วย ขอบคุณนะคะทุกท่านจะไปช่วยช่างพิชัยยกถังลมก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ